สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนมาตัดกิ่งผักหวานบ้านไปชำค่ะ เพราะว่าผักหวานที่เราปลูกไว้ริมรั้วเขาตายหลายต้นแล้วนะคะ เราก็เลยต้องชำไว้ซ่อมแซมค่ะ เมื่อคืนฝนก็ตกหนัก น้ำก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ซอยหลังบ้านค่ะ ยายจะมาตัดกิ่งต้นนี้นะคะ ตัดเสร็จแล้วยายก็จะเอาไม้ค้ำค่ะ เพราะว่าต้นเขาเอ็นลงไปเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าดินมันนิ่มค่ะ ฝนตกดินนิ่มแล้วก็หาไม้มาค้ำเขานะคะตัดแล้วเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ค่ะตัดแค่นี้ค่ะ ส่วนกิ่งที่เราตัดออกเราก็จะไปชำนะคะ ต้นผักหวานของเราเองเราก็จะหาไม้มาค้ำค่ะ ค่ะ เราก็จะเอาไม้ค้ำนะคะ แล้วก็หาอะไรตอกให้มันแน่นๆ เราก็ค้ำเสร็จต้นลงแล้วนะคะ เราก็จะเอาเชือกมัด ยึดไว้ค่ะ ดินมันนิ่ม มัดเป็นบ่วงนะคะ อย่าให้แน่นเสร็จแล้วต้นหนึ่งค่ะค้ำต้นผักหวานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ยายก็จะพาไปปักชำกิ่งผักหวานนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอามาปลูกมาซ่อมแซมผักหวานของเราที่ตายไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปชำกิ่งผักหวานกันค่ะ กิ่งผักหวานเราก็เอามาตัดแต่งกิ่งเขานะคะ ก่อนที่เราจะเอาลงชำค่ะ ตัดใบตัดยอดออกนะคะ แล้วก็ตักดินใส่กระถาง ใส่ครึ่งเดียวนะคะ เราก็ตักดินใส่กระถางใส่ครึ่งหนึ่งค่ะ ใส่ดินครึ่งกระถางนะคะ แล้วเราก็จะเติมดินทีหลังค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตักดินเติมลงไปเลยค่ะ แล้วก็กด กดแน่นๆเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยหนึ่งกระถางนะคะ นี่อีกกระถางหนึ่ง วันนี้ชำกระถางเล็กสามกระถางนะคะ แล้วก็กระถางใหญ่ หนึ่งกระถาง แค่นี้ค่ะ แล้วก็เอาดินเติมค่ะ แล้วก็จับกิ่งพันไว้นะคะ เดี๋ยวเขาจะล้ม แล้วก็เติมดินค่ะ เติมดินแล้วก็กด เสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะคะ รดน้ำเราก็ยกไปไว้ในร่ม อย่าให้เขาตากแดดนะคะ จนกว่าเขาจะ ลากเขาออก ลากเขาเดินนะคะ ลากเดินยอดก็ แตกออกมานะคะ ลากเดินยอดก็แตกออกมาค่ะ ง่ายๆค่ะ อันนี้คือผักหวานบ้านของเรานะคะ ที่เราตัดแล้วเราเอามาชำค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ